167
67
เขามาจากงวดละสูตรนี่
แต่ก่อนเฮ็ดอยู่บ้านถึงเดี๋ยวนี้มันมาเฮ็ดบ่พอมันบ่มีโทรทัศน์เบิ่งอันสิเจอเลขไป
อ๋อ
นี่เพิ่งมาเฮ็ดก่อนไป เลขมันเบิ่งในโทรศัพท์เจ้าของมันได้เลยเอามาเฮ็ด
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ ก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ บ้าน คุณลุงสูตรคำนวณนะครับ เพื่อหวังว่าจะให้คุณลุงทำเลขสูตรคำนวณให้นะครับงวดนี้นะครับจะได้ตัวไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเด้อ เรามาชมกันกับเลขคุณลุงสูตรคำนวณนะครับไปเข้าไปชมกัน
2
ไป
4 7บวก
บวก
7
7เอาตัวไหนมาตั้งนี่2
3
4 7นี่
6กันนี่เลขนะ
เลขที่มันออกแล้ว
เลขออกแล้ว
เป็นตัวหนา เอาตัวหนา
เป็น13แล้วก็ เป็น7
เป็น7 สูตรเลขสูตรคำนวณนะครับ
เป็น 9 มาเดี๋ยว
เลขพ่อใหญ่ฮะ
เลขไทย
เลขท้าย2ตัวคือ06
บ่540เลข
540
236
เลขท้าย2ตัว อ๋อ
236
เอามาเฮ็ดสูตรคำนวณ อ่ะลองเฮ็ดเบิ่งอ่ะ
6
6ได้
เป็น7
7
เป็น 9มาดิสองอันนี้เอามาบวกกันไหน
ได้9 2อันตัวไหนกับตัวไหนมาบวกกัน
นี่เลขไทยกับเลขอันนี้นะ
เลขท้ายกับเลขหน้ามาบวกกัน
ถ้าบวกกันแล้ว
ครับ
บวกลงมาแล้วเอามาบวก7
อ่ะคุณผู้ชมชมไปด้วยกันนะครับ
6 9
9
4
4
18
18
9สิโยกออกว่างที่บัดนี้
ครับ
ตัวนี้8
<coughs> ได้8
4
ได้ 4ได้9
9 มาเดี๋ยว06
06นี่คือตัวที่ออกเที่ยวที่แล้วเลขเป็นเลขล่าง
0 เป็นเลขล่าง
ครับเอา
เป็น
มาเฮ็ดอะไรกัน
มาบวกขึ้นกัน
เอามาบวกกันเอามาบวกกันอ่ะ
เป็น 15
บวกกันได้15
4เป็น5
4บวกกับตัวทด1เป็น5เอาเป็น5 5อ่ะ
เป็น8
เป็น8
นี่จะยกว่างที่
8 5 5 5 5จะยกมาเห็นยังมาเห็นไป
8 5 มานี่นี่เจ้านี่บวกเลขแล้ววันที่หนึ่งมันออก 155 012มันจะมาได้167
ครับ 155 012เลขรางวัลที่1
มาบวกเรามันจะได้167
อ๋อ 167งวดนี้ได้167 167อ่ะ
บัดนี้เราเอา1 6
167
7บวก
มาบวกกับตัวใด
เป็นบวก
บวกกับ 55 855บวกกับ 855ได้ 12 ทด 1
กับ 855 มันเป็น12 ทด 1 เป็น 11
เป็น11
12
เป็น12
8เป็น9
เป็น 9
เป็น10นี่มันสิมา มัน เอาทดไว้บวกสนี มันจะเป็น
เอาตัวใดมาใส่นั่น
203ว่าอัน023
023
งั้นก็สดมันดิ
จะตัวทดมัน
นี่เฮ็ดจังซี่
อ๋อเลขนี่คือนี่เลขสูตรคำนวณ
สูตรคำนวณแต่
เลขสูตรคำนวณเขา
คำนวณนี่บ่ผิดบ่ใครผิดไง
บ่เคยพลาด
บ่
คำนวณเลขคำนวณนี่บ่เคยพลาด
แต่ว่าสิตัดไป
สูตรคำนวณนะครับคุณผู้ชม ถึงว่าจะงวดละสูตรนี่
คันเฮ็ด แล้วมันมีแล้วก็หากากูคือว่า
มีอยู่หาคู่ เดี๋ยวสิจับคู่ให้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจับคู่ให้อ่ะ
0 2
ให้เราเฮ็ดก่อน
2
ให้เราสูตรคำนวณเฮ็ดคำนวณออกมาก่อน
0 2 3นั่น มาดิ เวลาตัดมาสิตัด ตัวนี้ตัดออกให้อันนี้ซื้อ
ตัดออกให้ซื้อ จับคู่มาแล้วอ่ะได้ตัวใดประเทศนี้เอาเขียนตัวใหญ่ๆหม่องนี้เลยคือว่าให้ซื้อตัวใดงวดนี่ที่เฮ็ดคำนวณออกมาแล้ว
8
8
4
4
9
9
1
1
6 7นี่
1 6 7
กับ8 4 9
กับ8 4 9อ๋อสูตรนี้เลย สูตรคำนวณ
สูตรคำนวณสิบอก
สูตรคำนวณ คือว่าคำนวณจับคู่ออกมาได้แล้ว8 4 9แล้วก็1
5
6 7ได้ซ้ำนี่
ได้ซ้ำนี่ตัด
ได้สองคู่ครับ
ออกสองคู่ 5 5คู่มี8 4 9 8 5 5แล้วก็1 6 7 0 0 2 2 0 2 3มันมีที่
มีอย่างสิคือตัดออกมาแล้วได้ซ้ำนี่
ได้ซ้ำตรงนี้
8 4
9
9แล้วก็1 6 7เขามาจากงวดละสูตรนี่
6 7 แต่ก่อนเฮ็ดที่บ้านถึงเดี๋ยวนี้มันมาเฮ็ดมันพอมันบ่มีโทรทัศน์เบิ่งอันสิเจอเลขไป
อ๋อ
นี่เพิ่งมาเฮ็ดก่อนไป เลขมันเบิ่งได้โทรศัพท์เจ้าของมันได้เลยเอามาเฮ็ด
เลยมาเฮ็ดอีกเอาสูตรเก่ามาเฮ็ด
เอาสูตรเก่ามาเฮ็ด
แต่ก่อนนี่เขาดู
เขาดู
แต่ก่อนนี่เขาดูแห้งอ่ะตัวนี้แหละเนาะ
เออ
อ่ะ
ตัวนี้บ่ต้องเอาไปดอก
ครับเอาตัวนี้เลยเอาสีแดงนี่แหละมันจังเก่งดีอ่ะ
เอา เอาสีแดงนี่ล่ะ
เออ วงกลมให้เลย โอ้ วงกลมเลย849กับ167อีตี้เลยอีตี้เลย
<laughs> นี่แหละ
ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดเลยอ่ะนี่แหละเนาะ
คัน
นี่นะครับคุณผู้ชมสูตรคำนวณ
เบิ่งแล้วคันเช็ดบ่เอาผ่านแล้วล่ะเขา
บ่ใครพลาด
บ่
เฮ็ดแล้วบ่ใครพลาดเลยสูตรนี้
บ่ เออ
อ๋อ
อยู่บ้านไปอยู่กับน้องเฮ็ดสูตรนี้ให้เขาเลย
สูตรนี้เขา
ตัดออกให้เขา
ถือแทบทุกงวด
แทบทุกงวด
อ๋อก็บ่หลายตัวเด้เลขแค่2คู่
บ่ แต่ถ้าเก็บตัวมันหาแล้วต้องตัด
บัดทีนี้สิให้ ซื้อ2ตัวนี่ให้ซื้อจังไดบัดทีนี้
ไป
นี่แล้ว หรือว่าซื้อซ้ำนี่พอซื้อแต่3ตัวพอ
นี่ 4 3 ตัว 2 ตัวก็คือ4 4 9 6 6 7
4967 2ตัว
เออ
อ่ะเขียน49กับ67มาไว้ข้างล่างเถอะนะ49เอาหม่องนี้ดีกว่านี่เอาหม่องนี้เลยอ่ะ49ตัวใหญ่ๆเลย49เออ67คือให้2ตัว
ให้สองตัว
เอ้ยวงกลมเลยเอาวงกลมเลย วงกลมไว้วงกลมไว้เออนี่แหละ อ่ะนะครับ49แล้วก็27เลข2 ตัวโอ้67
6 7
67เลข3ตัวกับ849แล้วก็167
เนี่ยเลขคำนวณออกมา
เลขสูตรคำนวณ สูตรคำนวณ ผู้เฒ่าสูตรคำนวณ นะครับถือว่าเป็นก็เลขสวยอยู่นะผมว่า ก็สวยอยู่งาม
แต่ว่าอยากให้มันเขียนคือว่านี่เอา ถ้าเอาเลขเราวันที่หนึ่งนี่
เอารางวัลที่หนึ่งมาเรียงกันแล้วก็
มาเอาเราที่หนึ่งมาบวก
มาบวกกัน
จับเลยบัดนี้
จับเลย
เอาตัวซื้อเลย
อ๋อเอาตัวนี้ซื้อเลย
เออ
มันก็ได้167
เออ
เอารางวัลที่หนึ่งมาจับเข่ากัน
มาบวกกันเลยเออ
มาบวกกัน นี่นะครับคุณผู้ชมมาบวกมันก็ได้คือได้ตัวนี้
เออ เออ
167
167
อ๋อ คือสูตรนี้แต่ว่าเลข849มันมาจากไหน849นี่
สูตร แต่ที่เก่าพวกเอาเหล็กเขาเอาเหล็กมันเนี่ยมาร่วมกันเบิดแล้วเหล็กมาบวกกันใหม่
โยมาบวกกันใหม่
มันจะได้8 8 4 9เออ
มันได้ 849อ๋อ สูตรนี่ก็ บ่ธรรมดาเนาะ
อืม
เข้ามาแล้ว แทบทุกงวดแต่ก่อนเฮ็ดไว้
แต่ก่อนเฮ็ดอยู่บ้านเขา ว่าจะทุกงวดแล้ว
เข้าสู่งวด
อืม จนอันนี้สร้างบ้านน้องมาถึงใจให้มันนำ
นำหาเลย นำหาสูตรนี้เลย
ก็ อยู่บ้านกันไม่ได้ไกลๆเลยว่าเขามาหาเลย
ว่า
เออ
อืม
แต่ก่อน
เออ
ไม่จะสูตรเฮ็ดสูตรนี่
มีแต่เฮ็ดสูตรนี้เลย
เออ
อ๋อ สูตรคำนวณ สูตรนี่ก็กินเงินเจ้ามือมาหลายแล้วติลักษณะ
โอ้ยอยู่บ้านจัง
เออ อ่ะทิ้งท้าย
นี่
ฮะมีอีกบ่
บ่เลขที่คำนวณไว้นี่
สูตร
ต้นมัน49
เออ
มันมาอันนี้ตัวนี้ 759แล้วก็765 1 167
อืม อืม อืม
932
อืม
933 มัน
อืม
มาตัดกันอยู่หน่อยหนึ่งเพราะว่าสิเฮ็ดใหม่เขียนใหม่อยู่นี่
อืมมันมาตัดกันหน่อยหนึ่ง
เออ เพราะว่ามัน ตัวนี้8ตัวนี้มันมา7
อืม
759มันตัวนี้มัน7 749
อืม
กับ765 167ถือว่า
อืม
มากกกันเลย
มาตรงกันเลย
เออกับอันนี้
คือที่เด็ดเลยคือ
167
167นะครับคุณผู้ชม
เออ แล้ว
ที่เด็ดเลย67 167งวดนี้
เออ
งวดสิมานี่งวดวันที่1มิถุนายน
เออ
พุทธศักราช2565คือเลข67
เลขครบ67
67อีตี้อีตี้เลขตัวนี้ที่เด็ดที่เด็ด อ่ะใครชอบชื่นชอบก็ไปเสี่ยงเบิงเสี่ยงเบิงซื้อเบิง
เออไปเสียงเบิ่งเดียวกันจะได้กัน
เสี่ยงเบิงมือแรงแต่ฝันดีกับ
การเฮาอันจับได้อันนี้เกี่ยงกันก็ได้มันดีเขาจะโทรมาหาตัว
ครับ ครับโทรไปบอกเลย
เออ
โทรไปบอกเลยตัวไหนมันเด่นตัวไหนมันดีตัวนี้แหละเนาะ
เออ เออ
นี่
เฮ็ด ทุกงวดก็ว่า
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมเดินทางมาที่ บ้าน คุณลุงสูตรคำนวณนะครับ เพื่อหวังว่าจะให้คุณลุงทำเลขสูตรคำนวณให้นะครับงวดนี้นะครับจะได้ตัวไหนเดี๋ยวเรามาชมกันเด้อ เรามาชมกันกับเลขคุณลุงสูตรคำนวณนะครับไปเข้าไปชมกัน แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ